สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนที่น่ารักนะครับ วันนี้จะมารีวิวมีดอีกรอบนึงนะเพราะว่าวันก่อน รีวิว ไม่ได้เห็น ตอนที่ วัดมีดวัดอะไรนะฮะ รีวิวมีดอีกรอบนะครับ เล่มแรกนะครับเล่มนี้นะครับพี่ นี่นะครับเล่มแรกนะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นไม้ไผ่หมดเลยนะฮะด้ามจับแล้วก็ ฝักก็เป็นไม้ไผ่หมดเลยนะฮะตามนี้นะฮะความสวยนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะฮะสวยงามนะฮะ เดี๋ยวเล่มนี้ผมจะวัดให้ดูนะครับ เล่มนี้นะครับยาว ความยาวนะสิบสามนิ้วนะฮะสิบสาม ความกว้างก็ประมาณ ประมาณสองนิ้วนะฮะกว้างสองนิ้วนะ ความหนาก็จะอยู่ จะอยู่ห้ามิลนะครับพี่เล่มนี้นะ นี่นะครับ ถ้าสนใจก็ทักมานะฮะ ราคาไม่แพงนะครับธรรมดานะฮะ นี่นะครับราคาไม่แพงนะพี่นะ จับต้องได้นะครับราคาจับต้องได้นะฮะสวยนะฮะ คมนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็นไม้นะฮะ นี่นะครับ รับประกันนะครับรับประกันความคมนะฮะ เล่มนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ สนใจทักมานะฮะเล่มนี้หกร้อยห้าสิบนะฮะ เล่มที่สองนะฮะเล่มที่สองเล่มนี้นะฮะ นี่นะครับ นี่นะเขาเรียกว่ามิดลาบนะพี่นะเล่มนี้มิดลาบนะ อันนี้เงาไผ่นะฮะดำจับ นี่นะฮะ เดี๋ยวรีวิวเล่มนี้ให้ดูนะ เล่มนี้นะครับความยาวจะอยู่ ประมาณสิบสองนะฮะสิบเอ็ดถึงเกือบเกือบสิบสองนะเล่มนี้นะฮะ นี่นะครับ ความกว้างก็จะอยู่สองนิ้ว สองนิ้วไล่เลี่ยลงไปนะฮะ ความหนาก็จะอยู่ ประมาณห้ามิลนะฮะความหนาห้ามิลนะฮะ เล่มนี้นะครับความหนาห้ามิลนะฮะ สวยนะครับสวยงามนะฮะ คมนะครับ นี่นะ นี่นะ นี่ ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับพี่ ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะครับ พกไว้เดินป่าฟันไม้ฟันไม้ไผ่นะฮะ ทุกอย่างได้หมดนะครับสวยนะฮะเล่มนี้ สวยงามนะฮะ สนใจมาดูเพิ่มเติมได้นะพี่นะ งามนะฮะงามมากนะครับพี่สนใจเล่มไหนนะทักมา เล่มนี้ก็ราคาไม่เบาๆนะฮะไม่แรงนะฮะเล่มนี้ราคาไม่แรงนะฮะ ราคาเบาๆเหมือนกันนะครับ โอเค เล่มที่สาม เล่มนี้ มีดกุ้ง เขาเรียกว่ามีดกุ้งนะฮะเล่มนี้สวยงามมากนะฮะเล่มนี้นะฮะ เล่มนี้ยังไม่ได้ทำฝักนะฮะ อันนี้เงาไผ่นะครับเงาไผ่ ด้ามจับเป็นเงาไผ่นะฮะนี่เงาไผ่ นี่นะฮะ สมมติว่าเป็นมีดแหนบนะพี่นะ เงาไผ่ เล่มนี้สวยมากนะฮะงามนะฮะเล่มนี้งามมาก ยาวสิบเอ็ดนิ้วนะฮะเล่มนี้นะฮะยาวสิบเอ็ดนิ้ว ความกว้าง สองนิ้วครึ่งนะฮะความกว้างสองนิ้วครึ่ง เล่มนี้หนาอยู่ประมาณ ประมาณหกมิลนะฮะ หกมิล ไล่เลี่ยลงไปนะฮะหนาอยู่ประมาณหกมิลนะฮะ ไล่เลี่ยลงไปนะฮะหนาอยู่หกมิลไล่เลี่ยลงไป เล่มนี้สวยมากนะฮะมีดกุ้งนะฮะเขาเรียกว่ามีดกุ้งนะฮะ นี่นะฮะ รับประกันนะครับคมทุกเล่มนะฮะ นี่นะ นี่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ เล่มนี้ไม่รวมฝักนะพี่นะ เข้มมีด เข้มมีดนะฮะ สี่ร้อยห้าสิบนะครับเล่มนี้นะฮะมีดกุ้งนะฮะ สวยงามนะครับสวยงามมาก เล่มนี้ โอเคอันนี้ มีดงอนะครับ มีดมีดงอแบบใหญ่นะฮะยาวนะครับ ใหญ่ยาวนะฮะเล่มนี้ดู ใหญ่ยาวนะฮะพี่นะ นี่นะฮะ ฟันไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้ฟันไม้ไผ่ได้ทุก ใช้งานได้ทุกงานนะพี่นะ ใช้งานได้ทุกงานเลยนะฮะเล่มนี้นะฮะ มีดถางหญ้า เล่มนี้สิบสี่นิ้วนะฮะสิบสี่ ความหนาสองนิ้ว หนาสองนะฮะ ความกว้าง โอ้ยอันนี้อันนี้หนานะฮะ หนาประมาณหกมิลนะฮะ หกมิล ครึ่งนิดๆนะฮะอันนี้เล่มนี้นะฮะ แทนมีดอิโต้ได้เลยนะสบายนะ ใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะฮะคม ความคม กินขาดนะครับดูนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะใช้งานได้หลายแบบนะครับ เล่มนี้ก็เหมือนกันนะฮะเล่มนี้ก็ราคาเท่ากันนะฮะ ยาวแล้วก็ใหญ่นะฮะ สองเล่มนี้ราคาเท่ากัน เล่มนี้ สามร้อยแปดสิบบาทนะครับเล่มนี้นะฮะสามร้อยแปดสิบนะครับ ส่วนเล่มดำก็เล่มนี้ก็ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับเล่มดำนะฮะ อันนี้เป็นมีดลาบนะพี่นะมีดลาบนะฮะ มีดลาบก็ราคาเบาๆนะฮะแต่คมนะครับ รับประกันนะครับความคมนะฮะ สิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันนะสิบเอ็ดนิ้ว นิดๆนะฮะความยาวสิบเอ็ดนิ้วนะฮะ ความกว้างก็สองนิ้วนะประมาณสองนิ้วนะฮะความหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ หกมิล ประมาณหกมิลลงไปนะครับ หกมิล หกห้าสี่อย่างนี้นะฮะลงไป นะครับ นี่ ลาบจิ้มนะครับตักแต่งกิ่งไม้ได้หมดทุกอย่างทุกงานนะครับ ที่เราอยากใช้งานได้หมดนะฮะ นะฟันไม้ก็ได้นะครับฟันไม้ไผ่ดีนะฮะ ดูนะ นี่นะฮะ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับฟรีส่งนะพี่นะสามร้อยห้าสิบฟรีส่งไม่แพงนะครับราคาไม่แพงสองเล่มนี้นะฮะ ราคาเท่ากันนะครับ อันนี้ก็มีดกุ้งเหมือนกันนะฮะ นี่นะครับอันนี้มีดกุ้งที่มีฝักนะฮะ สวยงามนะฮะ นี่นะฮะสวยงามมากนะฮะ ใช้งานหนักได้นะครับ พกติดตัวเดินป่า นะใช้งานสบายนะครับนี่นะฮะ พร้อมฝักนะฮะฝักไม้ ฝักไม้เหมือนกันนะฮะ ถักเชือกให้ด้วยนะครับ เล่มนี้ใบมีดนะครับยาวอยู่ประมาณ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นิ้วเด๊ะๆนะฮะสิบเอ็ดนิ้วนะฮะ ความกว้างก็สองนิ้วครึ่งนะฮะความกว้างสองนิ้วครึ่ง ความหนา หกมิลลงไปนะครับ ความหนาหกมิลลงไปนะฮะนี่นะหกมิลไล่เลี่ยลงแล้ว เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฮะ มีดแหนบนะพี่นะ กินเนื้อไม้ดีมากนะฮะ นี่นะฮะ นี่นะฮะ กินเนื้อไม้ดีนะ นี่ไม้แข็งนะฮะไม่ใช่ไม้แบบธรรมดานะฮะ นี่นะครับ สวยมากนะฮะเล่มนี้นะฮะ ถ้าพอฝัก เล่มนี้นะครับ ราคาก็เบาๆนะครับจับต้องได้นะฮะ จับต้องได้นะฮะที่ผ่านมาที่ขายอยู่ราคาเบาๆนะฮะ เล่มนี้นะฮะ พี่น้องถ้าสนใจทักมานะฮะเล่มนี้นะ ราคาเบาๆนะครับ ประมาณ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่นะแปดร้อยห้าสิบ เอาเล่มนี้นะฮะไฮไลท์นะฮะ มีดเล่มไฮไลท์นะฮะ อิโต้นะครับ คล้ายๆอิโต้นะแต่ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะฮะ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากจนเกินไปนะดูนะ รับประกันนะครับความคมนะฮะ นะ รับประกันความคมนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะพี่นะ นี่นะฮะ เล่มนี้คมมากนะฮะ นี่ เสียดายไม้ ไม่อยากฟันไม้ นี่นะฮะ ถ้าใครมองหานะพี่นะแนะนำเล่มนี้นะฮะ ใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับเล่มนี้นะฮะ ใช้งานได้หลายรูปแบบนะครับ งานใหญ่ก็ใช้ได้นะฮะงานเล็กก็ใช้ได้นะ ฟันตัดทุกอย่างได้นะครับ นะ ลองไปใช้ดูนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะฮะเล่มนี้นะ เล่มนี้ใบมีดจะอยู่ที่ สิบสี่นะฮะสิบสี่นิ้วนะฮะ ความยาวสิบสี่นะฮะสิบสี่นิ้วนะครับความยาวสิบสี่นิ้ว ความกว้าง สองนิ้ว ถึงสองนิ้วครึ่งนะฮะ หนาก็จะอยู่ที่ประมาณ หกมิล หกมิลแล้วก็ลงไปนะฮะ หกมิลถึงห้ามิลนะฮะลงไป นี่นะฮะ ลองไปใช้ดูนะครับพี่นะ รับประกันนะครับ โอเคอีโต้ อ่ะให้ดูเล่มนี้ดีกว่า อันนี้คือฝักหวายนะฮะ อันนี้คืออิโต้ของแท้นะครับ หนา จัมโบ้นะครับความหนาในสุดยอดนะครับคมด้วยนะฮะ ไม่ใช่หนาอย่างเดียวนะฮะคมนะฮะ สิบสองนิ้วนะฮะความยาวสิบสองนิ้ว เล่มนี้ ความกว้างเกือบเกือบ สองนิ้วครึ่งกับสามนิ้วนะความกว้างนะฮะ ความหนาจะอยู่ที่ประมาณ เกือบแปดมิล <laughs> ความหนานะแปดมิลนะฮะหนามากนะฮะ แปดมิลลงไปนะฮะดูนะ ความหนาสุดยอดนะใครมองหานะฮะ นี่นะครับ ชุดนี้เลยนะฮะพี่ ชุดนี้เลย ถ้าใครจะเอาแค่ฝักไหวก็ได้นะสองร้อยห้าสิบบาทนะฝักไหว มีดมีดก็ สามร้อยแปดสิบนะครับ สามร้อยแปดสิบ ฝักไว้สองร้อยห้าสิบนี่นะฮะสวยมาก ยกชุดนะฮะโคตรสวยนะ อันนี้เป็นที่ที่ร้อยเข็มขัดนะ ใส่เข็มขัด ได้สบายนะคมนะครับ เล่นงานใหญ่ต้องเล่มนี้นะพี่นะ นี่นะฮะ ถ้าเล่นงานใหญ่ก็ต้องเล่มนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ ถ้าเล่นงานใหญ่ก็ต้องเล่มนี้เลยนะฮะ กินนะครับกินขาดนะครับเล่มนี้นะฮะ ถ้ามองหางานใหญ่ๆก็ต้องเล่มนี้นะฮะ โอเคอีกเล่มหนึ่งนะฮะแนะนำ เล่มนี้ แค่ฝักไหวเต็มไหวก็สองร้อยห้าสิบนะฮะพี่นะนี่ เต็มไหวสองร้อยห้าสิบ อันนี้ เป็นมีดผานไทยนะฮะ ผานไทยเป็นรูนะฮะ แบบนี้ขายดีมากนะฮะที่ผ่านมา แทบจะไม่เหลือนะฮะแบบนี้ขายดีมากมีนะครับสำรองมีนะฮะพี่นะ คมนะครับ นี่นะฮะอันนี้ฟันเบาๆนะฮะ มีด นี่นะฮะ นี่นะ โคตรสวยเล่มนี้สวย มีมาไม่เยอะนะพี่นะถ้าใคร ชอบถูกใจนะครับทักแชทมานะอันนี้สิบเอ็ดอันนี้สิบนิ้วครึ่งนะสิบนิ้วครึ่ง สิบนิ้วครึ่งนะฮะ หนาความกว้างสาม สาม สามนิ้ว นี่นะฮะความกว้างสามความหนา เจ็ดมิลลงไปนะฮะ เจ็ดมิลแล้วก็ไล่เลี่ยนลงไปนะฮะถึงหกมิลนะฮะ นี่นะฮะสวยนะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันไม่แพงนะพี่นะ ใครที่มองหาอยู่นะฮะ ใครที่มองหาเชิญทางนี้นะครับเชิญเลยนะครับพี่นะ ลอง ลองซื้อใช้ดูก่อนแล้วจะรู้ว่า มีดนะครับ จะรู้ว่าดีนะครับ น่าใช้นะครับ ยังเหลืออีกสองเล่มนะฮะ สองเล่มนี้ อันนี้ก็ตัดแต่งกิ่งไม้นะครับอันนี้ เล่มนี้ หกร้อยห้าสิบนะครับเล่มนี้หกร้อย หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ความหนา เกือบห้ามิลนะครับ ห้ามิลลงไปนะฮะความหนา นี่นะฮะคมคมเหมือนกันนะครับ นี่ เล่มนี้ <laughs> อันนี้เล่มนี้จะใหญ่หน่อยนะครับมีดกุ้งนะฮะเล่มนี้จะใหญ่หน่อยนะฮะ เล่มนี้จะใหญ่หน่อยอันนี้เป็นด้ามจับไม้ไผ่นะฮะ เล่มนี้จะใหญ่ ถ้าตัวนี้ก็ถ้าตัวนี้ อันนี้จะสิบเอ็ด สิบสองนิ้วครึ่งนะฮะสิบสองครึ่งเนี่ยสิบสองครึ่งนะฮะ ความกว้างก็จะอยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะครับสองนิ้วครึ่ง ความยาวสิบสองนิ้วครึ่ง ความหนาก็ ประมาณหกมิลนะฮะหกมิลนะฮะหนาหกมิล หนาหกมิลนะฮะ มีดกุ้งนะครับถ้าใครชอบใหญ่ๆก็เล่มนี้นะพี่นะ ผมนะครับ กินเนื้อไม้ดีมาก นะ นี่นะครับ มีดเป่านะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่มีดกุ้งเล่มนี้นะฮะ ใหญ่แบบนี้ มาไม่บ่อยนะฮะสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าใครมองหานะพี่นะ มีดกุ้งจะมีอยู่สองเล่มนี่นะฮะ นี่เล่มนี้จะเล็กหน่อยเล่มนี้จะใหญ่ นะครับ นี่นะฮะ ผมขายราคาเท่ากันนะครับสี่ร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เล่มนี้สี่ เล่มนี้ก็คุยกันได้นะครับราคาไม่แพงนะครับไล่เลี่ยกันนะพี่นะ นี่ อันนี้จะเล็กอันนี้จะใหญ่นะฮะ นี่นะครับตามนี้นะครับขอบคุณครับ